สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะไปค่ายนิติสัมพันธ์นะคะจะไปไหนคะพี่แก้มวันนี้
ไประยองค่ะ
ที่ไหนนะคะ
ไประยองค่ะ
ไปทำอะไรที่ระยองคะ
ไปพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
เราพักผ่อนอันนี้คือเป็นพักผ่อนแบบไหนคะ
เป็นการเข้าค่ายค่ะฮะ
รอสักประมาณ 7:30 เดี๋ยวรถออกเดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่าว่าจะแวะที่ไหนก่อนนะคะ จะไปที่ไหนคะเนี่ยคุณแก้ม ไปค่ะ นี่เรา ถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็กำลังโอ้โหทำไมหน้าดำจุง หน้าดำมาก นี่ก็เป็นกิจกรรมแล้วก็ของที่เราเตรียมมานะคะนี่พี่ประธานทรงงานหนักมาก ไปนะคะ
อาจารย์มันก็ได้แหละตอนนี้หนูอ่ะ ไม่ทำอ่ะ
นี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศข้างในนะคะ
พี่มันไม่ชุลมุนแออัดมากเลยค่ะ
พี่มันไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย
เซลฟี่นะคะมีการถ่ายรูปโอเค
เย้
นี่อยู่ในลิฟต์นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวตรงที่เราเปิดผ้าม่านกั้งออกมานะคะ ลึกนะคะจะเป็นตรงโซนน้ำทะเลแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พาไปชมกันอีกทีตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะน้องทรงคางเข้ากล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปกินชั้นสี่ตามกำหนดการเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปกันนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงห้องกินข้าวนะคะนี่เป็นเมนูข้าวเที่ยงนะคะ ที่เรากิน แล้วก็มีน้ำมา3แก้ว ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงคะ
อิ่ม อยากนอนมากเลยครับ
นั่นแหละค่ะ เป็นมื้อเที่ยงของเราล่าสุดนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมกัน เราก็จะออกไปทำกิจกรรมกันนะคะ ไปค่ะไปค่ะไป
สาระสำคัญของเราก็คือจะมีปิงปองอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค16โกงแน่เลยเนี่ย17 18 19 20 21
รอ เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เปลี่ยนกางเกง แล้วก็ไปเจอกันที่ชายหาด 4:30ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ริมทะเลนะคะ ไปเล่นกิจกรรมกัน
안녕히 가세요
สวยมาก ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณทุ่ม 4 นาทีแล้วนะคะเหนื่อยมาก เดินบนทรายแล้วแบบพื้นทรายมันยวบใช่ไหมทุกคน ปวดเท้ามากโอ้โห เราเจอเหตุการณ์ผมช็อตนะคะทุกท่าน เหตุการณ์ผมช็อตค่ะกำลังจะไปกินข้าวนะคะให้ดูกัน ว้าว แล้วส่งเพื่อนไปชั้น2นะคะเราไปกินข้าว บ๊ายบายเจอกันจ้า เจอกันตอนเริ่มกิจกรรมนะจ๊ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะเขินนะ นี่ก็เป็นมื้อเย็นวันนี้นะคะที่ทาน เป็นของเพื่อนเรานะคะที่เพื่อนเราจะมา เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวก่อนนะคะได้เวลากินข้าวแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไป ห้องประชุมชั้น4นะคะไปทำกิจกรรมต่อก็กำลังรอเข้าไปทำกิจกรรมนะคะรอบสุดท้ายของวันนี้นะคะหลังจากจบกิจกรรมนี้เราก็จะนอน แล้วก็ตอนนี้เพื่อนเรากำลังแบบเช็คหน้าอยู่แต่เรา ไม่ใช่ว่าหัวเหม็นไม่อยากแกะผมออกเพราะเดี๋ยวว่า ผมมันเหม็นนะคะยังไงเดี๋ยวกิจกรรมไปรอดูกันดีกว่า รอเข้าไปในห้องนะคะตอนนี้ก็คือกำลังรอเข้าไปทำกิจกรรมเนาะมีกิจกรรมไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษนะคะ
กิจกรรม นอนอาบน้ำในห้องน้ำแล้วก็เล่นกับเพื่อนในห้องค่ะกิจกรรมเนี้ยค่ะ
กิจกรรมปล่อยพักเบรกใช่ไหมคะ ที่พักเบรกชั่วโมงนึง ตอนนี้ก็น้องๆเริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ
นี่ค่ะดูได้ตามกระจกเลยค่ะ นี่
น้องๆเริ่มทยอยมาแล้วนะคะเดี๋ยว
แล้วเหมือน homeless กันเลย
รอดูว่าต่อไปนะคะจะเป็นอะไรกันต่อนะคะตอนนี้เราก็ได้แค่นั่งดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลุ้นๆๆๆนะคะ เดี๋ยวรอดูดูว่าต่อไปเข้าไปจะเป็นอะไร ตามเล็กๆน้อยๆนะคะก่อนที่จะไปนอนวันนี้นะคะ ข้างในก็มืดมาก จับมือกันค่ะจับมือกันนะคะ
ทีมแรกได้แก่ สีเหลือง
ไม่เหรอ เราจะไปเดินเล่นกันนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 21:19นะคะที่เราจะออกไปเดินเล่นเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศดีกว่าอุ้ยด้าตอนคืนสวยมากเลยโอ้ยสวยมาก ของจริงต้องมาดูด้วยตาเนื้อนะคะสวยมากสวยมากอะด้า เราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เรานะ เพื่อนจะหลับแล้ว ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 6:14 เมื่อคืนนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นเนาะ แล้วก็อาจารย์ ชวนเล่นวอลเลย์ตอน 6:30 ก็เหมือน ระบบอัตโนมัติร่างกายก็ตื่น ตอนนี้นะคะกำลัง เดินไปที่ริมทะเล ไม่ได้เล่นวอลเลย์นานมาก เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะ คนชวนนี่ยืนรอ ต้อนรับปะ แล้วก็ส่งแชทมาตามนะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ แบบพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยมาก นี่นะคะ warm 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 อ๋อ นี่น้ำใสมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ตัวเปียกมาก เราจะไปอาบน้ำกันนะคะ รอเฉลยบัดดี้อยู่นะคะ อันนี้เป็นของเพื่อนเราค่ะ
ใช่จ้า
แล้วก็ตอนนี้คนนั่งอยู่กันเยอะมาก
โอเค ทางขวา นะครับบางคนให้พี่จีนหน่อยพี่จีนไม่รู้
ตอนนี้ก็เฉลยแล้วนะคะ
น้องโชค
อันนี้เป็นของที่บัดดี้ให้เรานะคะ
เป็นสายมูด้วย
ข้างในที่น้องให้นะคะ ก็จะมีตะวันโค้งหนึ่ง
น้องโชคล่ะใครเป็นบัดดี้โชคนะครับ
แล้วก็มี เดี๋ยวนะ
ไม่รู้เฉลยให้อาจารย์หน่อย
เพื่อ มี สมุดโน้ตนะคะ
ไม่ใช่
เป็นข้างในเป็นสมุดโน้ตปกติเลย แล้วก็เป็น
รู้เลยครับน้องดรีมน้องดรีมปีหนึ่งนะครับน้องดรีมปีหนึ่งเหมือนกัน
อันนึง แล้วก็เป็นนี่ ที่แปะแผลนะคะ
คนต่อไปครับคนต่อไป
แต่ว่าตอนนี้ต้องป้องกันทุกอย่าง บรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ นักศึกษามีคำถามไหม มีไหมครับ
ธรรมชาติมากๆค่ะ
รู้สึกว่ามันใช่จราสสิกเวิลด์มากเลย
ไปดิไปดิ
สวยนะ
แก
โดย
ตอนนี้มีทุเรียนก็จะเป็นทุเรียนทางภาคใต้นะคนโบราณก็ปลูกนะ
อ๋อนี่คือต้นทุเรียนใช่ไหมฮะ
ปลูกแล้วก็ปล่อยให้มันสูงแข่งกันนะ
อาจารย์เพชรจับอัดไว้อยู่ โอ้ยนั่งได้ด้านหน้าแล้ว
จุลศิก
จุลศิกอ่ะ
เออ
คือน้ำมันใช่เลยอ่ะ
โอ้ยเจอแล้วโอเอซิส
เราเอามาผัดเป็นทำปุ๋ยขายนะฮะให้แก่ชาวบ้านนะฮะ มีทั้งปุ๋ยคอก ก็ปุ๋ยหลาย ๆ อย่างนะที่ชาวบ้านต้องการใช้เราก็หาซื้อมาแล้วก็จับเข้าใกล้นะคุณสุภาพสตรีเข้าใกล้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนกล้วยหอมนะ
ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ
เอาผัดเชียงใหม่ นะคะก็มาแวะซื้อของฝากแล้วก็แวะซื้อไอติมนะคะมันก็จะมีแบบว่าเด็กๆบางคนนะคะไปซื้อไอติมกินเพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะอุ๊ยท้องฟ้าสวยอ่ะ
แก้มหาย
นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะคะ ที่มาจอดแวะอยู่ ตอนนี้นะคะก็ รถติดมากยังไม่ถึงเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ ถึงมหาลัยแล้วนะคะ แต่ว่า เป็นเวลาประมาณ 6:49 หน้ามหาลัยรถติดมากตอนนี้นะคะ เลยกะว่าจะหาข้าวกินกันก่อนนะคะ บอกว่าแบบ เห็นอาจารย์จะไปกินข้าวพอดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับอาจารย์นะคะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนมารับค่ะ รอเข็น ของขึ้นบนรถค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวค่ะ
อาจารย์นนท์สั่งเปิด
อาจารย์สั่งเอาเป็นกลับนะ เดี๋ยวเอามากินด้วยกัน
โอ้ยแล้วกินจืดจืด
อาจารย์ไม่เอาไปไหน
คือให้นะให้เด็กๆ ไม่เลย อ่ะค่ะเอารออาจารย์พลอย
ไม่รอเลยค่ะกินเลยช้อนจานเยอะแยะ
เมื่อคืนก็กลับมาถึงห้อง แล้วก็นั่งได้แป๊บหนึ่งแล้วก็หลับเลยนะคะ เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นนะว่าไปยกของไปกินข้าว แล้วก็เมื่อวานก็จะรีบกลับมากนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย